สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Horseshoe Bend ที่ Arizona นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเราจะพาทุกคนมาแวะที่สะพานฝาแฝด Navajo นะคะ เป็นสะพานที่สร้างอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแคนยอนนะคะ อยู่ในเขตของ Arizona เหมือนกันค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็วิวสวยมาก ที่นี่ก็จะมีเครื่องประดับหินแร่เป็นเครื่องเงินต่างๆนะคะ คนในพื้นที่เขาเอามาขายกันที่นี่เนาะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ Horseshoe Bend กันเลย เป้าหมายของเรานะคะ บรรยากาศระหว่างทางไปสวยมากๆเลยค่ะ รับรองคุ้มจริงๆเลยเส้นทางนี้นะคะ และตอนนี้เราก็มาถึง Horseshoe Bend เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีประตูเก็บค่าเข้าก่อนนำรถไปจอดด้านในนะคะทุกคน คนเยอะมากๆบวกกับอากาศที่ร้อนมากๆ แนะนำให้มาเที่ยวช่วงเดือนอื่นนะคะทุกคน เดือนนี้ร้อนมากจริงๆ แต่พอเข้าไปถึงข้างในก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ มีมุมสวยๆให้เราถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ จะให้ทุกคนลองสังเกตข้างล่างนะคะ จะมีคนแคมปิ้งอยู่ตรงมุมไกลๆด้านล่างเลย ตอนเราเดินเข้ามารู้สึกไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะคะ แต่พอออกไปเหนื่อยมากๆเลย วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ